สวัสดีนะคะสวัสดีท่านผู้ชมนะคะสำหรับท่านไหนที่เข้ามา ติดตามรับชมนะคะ ก็ เป็นกำลังใจให้ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะ มาตาม ตัวเลขแนวทางลาวนะคะ ของแม่น้อยนะคะท่านผู้ชม อันนี้นะบ้านแม่น้อยค่ะ คือแม่น้อยนี่เพิ่นเป็นแม่ของมาดามเล่นะคะ ส่วนมาดามเล่เพิ่นกะ บ้านหลังเมื่อกี้ละบ้านติดกันนะพี่น้อง บ้านคนละหลัง นี่มาหอนมาถึงแล้วแม่หวัดดีจ้า
ไปจับให้นะครับ เพราะว่า
บ่แม่บ่ได้จับ
เต็มสูตรมันก็หลายโต
มัก 09เนาะ
ครับ
มัก
มาออก 06
<laughs> มัก 09มักเก้าหลาย อันนี้ก็เห็นอยู่หรอกนี่มั่งก้างอยู่นี่
ครับ
หักบ่ได้เอาให้เบิ่งแหน่นี่แม่เบิ่งแหน่
อันนี้แม่บอกถึง
ละ
ขนมไทยแม่น้อยนะครับ
เว้าเพิ่น
ครับ
อันนี้เนาะ บ่สลาดอวย
ครับ
เดี๋ยวปรับ
ขึ้น
แม่เพิ่นให้ 90
กล้องก็ได้พี่น้อง กล้องมันบ่ค่อยชัดนะคะ
ให้แล้วละอันนี้
ครับ เดี๋ยวคอยเอา
เขียนไว้แล้ว แม่เขียนไว้แล้ว
ครับ
โอ้แล้วก็เขียนไว้แล้ว
มื้อนี้เอาตำลาวนะแม่เนาะ
จ้า
เป็นวันของปู่นะครับมื้อนี้นะครับ
จ้า
งวดที่ผ่านมากับ
จดบอกปู่อยู่
หลุดไปแต้มหนึ่งเนาะแม่เนาะ
จ้า
มันออก24นั่นแหละแม่ให้23
งวดนี้มันเป็นอันนั้นเด้ งวดนี้มันเป็นกลับกัน
ครับ
นี่ ข้างล่าง27นั่นเห็นบ่
ครับ
มันเป็นกลับกัน
โอ้แสดงว่า
72ก็มาเด้
ครับ
72ก็มาเบิ่ง
เอาตัวดีๆนะแม่จับให้ FC
จะ มันเป็นกลับกันแต่ว่าเพิ่นก็โทรมาเอาอยู่วังหัน
ครับ
ผู้เพิ่นเคยไปเห็นมา
นะ FC ก็โทรไปหาผมอยู่บอกไปตามแม่น้อยให้แน่เดี๋ยวผมไปก่อนเที่ยง้มื้อนี้ว่าผมสิด่วนๆให้เลยผมว่า
บ่ โอ เออบางคนเมื่อวานเพิ่นก็โทรมาเนาะคือบ่เห็นเจ๊ตังว่าซั่น
ครับ
เราบ่ทันมาว่าซั่นว่า
ผมมาอยู่เห็นที่แม่เกี่ยวหญ้าอยู่พูนผมเลยบ่รบกวนหรอก้
บ่โอ เจ้
ที่แรกอะ
ครับมาช่วงบ่าย
อืม
ๆบ่ายเกือบค่ำ
แปลกๆเด้บัดนี้
ตำราวันที่2เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
วันจันทร์ที่2กันยายนนะครับเปลี่ยนพ่อเดือนใหม่นะครับ
<laughs>
เอาฉลองเดือนใหม่ แต่ว่าแม่ไปบอกปู่นะครับเนาะ
จ้ะ
พี่น้องคะก่อนที่จะเอาตัวเลขนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อพี่น้องจ๋าฮ้อนฮอนครับรถมากอะ
จ้ะสวัสดีจ้า FC
สวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีคุณแม่อีก
สวัสดีจ้า
สวัสดี
ครั้ง
เป็น
คุณแม่
หนึ่งนะค
ยังไงเน
น้อยนะครับ
ะ
าะ ลาวเฮาให้ 2ให้26กับ67ไปปิดหนี
จะได้พี่น้อง
ครับ
<laughs> เนาะ
เสียดายเนาะแม่เนาะ
แม่นจ้ะ
เออ
แต้มเดียว
จ้ะ
เอามื้อนี้เป็นมื้อของปู่ละผมนึกออกแล้ว ปู่เพิ่นพัก
แต่เก่าวันศีลก็อยากเข้าให้เฮาอยู่เด้เนาะ
<laughs> ครับ
ค่ะแม่
แต่เก่าวันศีลก็อยากเพิ่นอยากเข้าให้เฮาอยู่เด้
ครับ แต่แม่ไปบอกปู่ไว้เนาะ
ไปเวอร์จุดแล้วหั่น
ครับ เดี๋ยวเด้อครับเดี๋ยว
ปิดไหม
อ่ะ อย่าเพิ่งเด้อครับเด้อเดี๋ยวเอาตัวเลขตำราของแม่น้อยก่อนนะครับ แม่อ่านให้ FC ให้เพิ่นจดนำแน่ครับ
บ่
ครับ สำหรับตัวเลขของแม่ตัวเด่นเด่นยังแม่
เด่นบ่
ครับ
7กับ5
7กับ5นะครับสำหรับตัวเด่นนะครับ
จ้ะ
จับคู่มาเลยแม่
75
ครับ
38
75 38
05
05
16
16
78
78
49
49
72
และ 72 7ชุด
ออกแล้วก็ว่าให้โลดเพราะว่ามันกลับมา
ครับ ครับ
<laughs> มีแต่ซุมในสูตรใดล่ะ
อยู่ในสูตรอยู่ว่าติ อืม
จ้า เออ
แม่บ่ให้สามตัวบ่ครับมื้อนี้
สามตัวเอาอยู่บ่
เอาจักชุดหนึ่งแม่ให้เพิ่นไปเป็น
เออ 875 875
ฮะ 875
จ้า
อ่ะไปเป็นแนวทางไว้เนาะเพื่อได้สามตัวเนาะครับเนาะ
เอาตัวนี้ล่ะนะ จ้าหกตัวโอ้สามตัวเอาอีกอยู่บ่ชุดหนึ่ง
เดี๋ยวแต่แม่จะให้ครับ
แต่ว่า
875กับหยังครับ
986
986
เออมันอยู่ใต้กันลงมา
ครับ
จับตัวออก
เอาไปเป็นแนวทางเลยเนาะแม่เนาะส่วนมากปูเพิ่นก็ให้สองตัวนะครับเพื่อเพิ่นให้สามตัว
มัน
986เนาะแม่เนาะ
จ้ามันเป็นเลขกลับกันเด้
ครับ
งวดนี้อยู่สูตรล่าง
เอามื้อนี้วันจันทร์ขอให้เป็นวันของปูเด้อมื้อนี้
จ้า
เนาะแม่เนาะ
จ้า
FC ก็โทรมาหลายมาแม่
เพิ่นโทรมาอยู่
ครับ
ก็โทรมาคือเก่าแหล้วเนาะค่ะแม่
จ้า จ้า
ผู้ใดที่เป็นแฟนคลับคุณแม่นะคะก็
เพิ่นก็ว่าหา แต่บางวานก็ว่า
มาให้กำลังใจ
ตามคือเก่าน่ะแม่ <laughs> ตามคือเก่าแล้วแม่
นักกีฬาเลขเพิ่นก็จะฮู้อยู่มันมี
คิ ดว่าของแม่สิกลับขึ้นมาอยู่ดอกมัน
คือว่าคล้ายๆกับว่ามื้อนี้จะได้ก็ต้องคืนมาเนาะแม่เนาะ
เดี๋ยวเบิ่ง แม่นอยู่
นะคะ
คิดอยู่เด้ นี่แหม
คิดว่ายังไงต้องกลับมาเนาะแม่เนาะ
จ้า
นะคะสำหรับผู้ใดที่ติดตามนะคะ พี่น้องส้มตำลาวแซ่บๆแซ่บมื้อแลงนี่แหละนะคะ
4994ของไต้มันก็มานี่เดี๋ยวเบิ่งพิเที่ยวเบิ่งเป็นหยัง
เนาะ โอ้เลขไทยมันมา
นี่ นี่
โอ้
นี่นี่แม่เบิ่งเอาสูตรนี่นี่
ครับ
4994มันมา 49เนาะแม่เนาะ
นี่ เออ มันกลับกันเห็นบ่
โอ
เลขกลับกัน72ก็มา
้ บ่
อันนี้เด้หามาเป็นคือ82ก็บ่แน่เด้เนาะ
นั่นแล้วเห็นบ่ล่ะพี่น้อง
เออ
มันเลขมันมาสรุปเลขมันเข้าอยู่แต่ว่าเราเอาตัวมาบ่ถึกเนาะ แม่เพิ่นก็เฮ็ดสูตรถึกอยู่พี่น้องแต่ว่าจักสิจับเอาคู่ใดมันมีหลายคู่ ขอพร้อมเพย์แม่ด้วยค่ะโอ้ย
แต่ว่า
FC สิโอนเงินให้แม่ได้นี่
จ้ะ
ขอพร้อมเพย์แม่ด้วยแสดงว่าเดี๋ยวโอนเขาเลขบัญชีแม่เนาะค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยว
ภาพเบลอมากเลยเหรอคะโอ้แสดงว่าไม่สัญญาณไม่ชัดเจนเนาะ
จ้ะ
ถ้างั้นก็ไปติดตามทางเพจนะคะ ทางแฟนเพจนะคะ เจ๊ตังพารวยได้นะคะ ไปติดตามถ้าไม่ชัดนะคะ ไปติดตามเจ๊ตังพารวยนะคะ หรือว่าแนวทางโชคลาภได้นะคะ ไปติดตามทางช่องทางนั้นได้เลยเนาะบางช่องอาจจะไม่ชัดนะคะ เจ๊ตังพารวยพี่ยู ลองไปติดตามดูบางทีสัญญาณมันอาจจะโดดกันนะคะ
มัก09หลายล่ะแต่ว่าโอ้ย06มั่งก้างอยู่ก็บ่เอาเนาะ <laughs> มัก09หลาย
แม่เอาโทรศัพท์มาอยู่ครับ
ฮะ
โทรศัพท์ เดี๋ยวจดเบอร์พร้อมเพย์ให้
อยู่
FC เพิ่นนะครับ
จ้ะ
พร้อมเพย์ 0887457586 นะครับ รอแป๊บนึงนะครับสำหรับตัวเลขนะครับยายแอดมินจดให้ชัดเจนนะครับ
มีหัวแสงขึ้นบ่พี่น้อง มันก็แสงขึ้นแล้วนะ แต่ว่ามันก็ ภาพว่าชัดบ่พี่น้อง ภาพชัดบ่ค่ะใครที่ไลฟ์ดูในไลฟ์สดตอนนี้นะคะ มันชัดไหมช่วยคอมเมนต์ให้หน่อยนะคะ ถ้าไม่ชัดฝากติดตามในคลิปนะคะ เจ๊ตังคนภูไทย เจ๊ตังพารวยด้วยนะคะ สำหรับตัวเลขนะคะ แอดแบ่งปันตัวเลขเข้า ให้กับ FC นะคะ เข้าไปในไลน์กลุ่มนะคะ S เล็ก T เล็ก 3251นะคะ
เลขเด่นก็เข้าอยู่เด้เนาะให้
จ้าแม่
4กับ0นี่นี่
โอ้ เขาเลยทั้งสองตัวเลยเนาะ
จ้ะ
อันนั้นรัฐบาลไทยโม
บ่ลาวเฮานั่นแหม
อ๋อเล่าบ่
ลาวมื้อนั่นแหมนั่นเด้
อ๋อเล่ามือนั่น
แม่น
จ้าแม่
4ตัวเดียว
เดี๋ยวนะครับตำลาวนะครับ
ก็ได้ ให้4กับ0
เอาอันหางอันกล่องออกให้แน่บุญธรรมนี่ไหม มันติดหางกล่องอันนี้ไหม ขยับไปนิดนึงให้มันพ้นหางโอเค
รอแป๊บหนึ่งนะครับทำตัวเลขแนวทางเนี้ยแอดมินกำลังจดอยู่นะครับเดี๋ยวดูชัดๆกันนะครับ
กล้องไหนไม่ชัดต้องรอก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราถ่ายอยู่
พร้อมเพย์ของคุณแม่น้อยนะครับผู้ใดใจดีมีโชคลาภนะครับ
ทั้งหมด 5 กล้องนะคะ
0887457586 นะครับเป็นเบอร์พร้อมเพย์ของคุณแม่น้อยนะครับ ขอบคุณผู้ FC ผู้มีน้ำใจนะครับ เพื่อนก็ได้โอน ตังให้คุณแม่น้อยนะครับเพื่อมาทำบุญซื้อธูปซื้อเสี้ยนบูชาปูเนาะแม่เนาะ
จ้า
รอแป๊บหนึ่งนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ สำหรับเด่นตัวเด่นวันนี้นะครับ
เออ
แม่เก็บแล้วครับ
แม่ก็ ฮะ
เด่น7กับนั่นก็ครับ
จ้ากับ5
เด่น7กับ5นะครับสำหรับตัวเด่นนะครับสายวิ่งสายรูดนะครับ
จ้า
สายวิ่งสายรูดของแม่น้อยนะครับเด่น7กับ5นะครับ อ่ะเอาให้ชัดเจนนะครับเนาะ
กล้องไหนไม่ชัดรอก่อนนะคะ กล้องไหนไม่ชัดรอก่อนนะคะเดี๋ยวแม่น้อยโชว์ให้อีกทีนึง
อ่ะตัววงกลมนะแม่โอ้ยบริวงกลมให้สำหรับครับ
ลืมวงกลมบ่
สำหรับ
เอาเลย
F ครับ
538
75 38
16
16
78
78นะครับ
เออก็นี่ล่ะ
สะสีวงนะครับ
ซุมวงนั่นก็เอาอยู่ดอก
ครับ กระหามตัดทินมาแม่เนาะ
แม่น
ครับ อ่ะสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับวัตถุมงคลนะครับ ID มาได้นะครับ ID Line
สนใจนะคะ แบ่งปันเนาะแบ่งปันวัตถุมงคล
ID นะครับ ST นะครับ S เล็ก T เล็กนะครับ3251นะครับ เป็น3251เป็นวัตถุมงคลของปู่ศิลานะครับของแท้นะครับไปรับมาจากที่วัดของปู่ศิลาโดยตรงนะครับ ปู่มหาศิลานะครับ
ใครสนใจก็ทักมาได้เนาะ
สำหรับตัววงกลมนะครับ วงกลมสีแดงคือตัวเน้นของคุณแม่ไปเบิ้งพร้อมกันปะเจตัง ไป
จ้ะจ้ะจ้ะ
แม่ครับตำราวันนี้นะครับของกันยาของแม่น้อยนะครับให้แคปหน้าจอไว้ด้วยครับเด้อแอดมินกับเพิ่งลอกจากต้นฉบับเพิ่งแล้วนะครับ
จ้าตำลาว เอา ให้ตำคักๆเด้อมื้อนี้
ครับ
ตามเลย
ให้ตำคักๆเด้อมื้อนี้
แม่น้อยว่าให้ดังคักๆเด้อเนี่ย
เดี๋ยวพี่น้องหันกล้องก่อน
เป็นวันของปูเนาะแม่มื้อนี้เนาะ
เดี๋ยวพี่น้องจะมาเห็นนะคะ
จ้า
ครบรอบของปูเด้มื้อนี้ผมจำได้ ให้แคปหน้าจอไว้นะครับ75 38 16 78คือตัวเน้นที่วงกลมสีแดงนะครับตัวกันห้ามตัดทิ้งนะครับ0572และ49นะครับ
ตามนี้เด้อพี่น้องนะคะตำไทยของแม่น้อยนะคะ
อ้าว FC โทรมาแล้ว
โทรมา
เดี๋ยวเด้อแม่เด้อแป๊บหนึ่งแม่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
<laughs> รับเลยแม่รับเลย
อ่ะ
FC กำลังแคปหน้าจออยู่อย่าเฝ้าใจเย็นๆ
ให้เพิ่น เออ
ให้เพิ่นแคปก่อน เพิ่นกำลังแคปได้หรือยังคะท่านผู้ชม อ่ะ เอาแม่เอาขึ้นมารับสักก่อนจะบอกให้จังต่อ
แม่รับโทรศัพท์ก่อน FC เดี๋ยว FC เพิ่นอันนั้นครับสำหรับพร้อมเพย์ ก็ขอบคุณในหลายเด้อ
จ้า 72จ้าเลขเด่น7กับ5เออสามตัวเอาอยู่บ่ เดี๋ยว <laughs> เอาสามตัวอยู่875 986เออเท่านี้ล่ะ ให้รวยๆปังๆเด้อมื้อแลงเด้อ จ้า
ตะกรุดเหล็กไหลนะคะ สามารถ add ไลน์มาได้นะคะ S เล็ก T เล็ก 3251 เบอร์โทร 064 396 9280 ใครที่อยากดวงดีมีโชคลาภนะคะ ดวงไม่ดีดวงตก สามารถทักแชท add ไลน์มาได้นะคะ ตะกรุดเหล็กไหลของหลวงปู่ศิลานะคะ ID ไลน์นะคะ S เล็ก T เล็ก 3251 นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่าน ทุกไลค์ทุกแชร์ขอให้โชคดีเฮงๆ ปังๆรวยๆ สวัสดีค่ะ